และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการขุดตัว Ergo นะครับผ่านทาง Flypool หรือว่าตัว Pool Ethermine นะในระบบ Windows นะครับเมื่อวานเนี่ยอัพคลิปเป็นของตัวระบบ HiveOS นะครับมีคน request มาขอเป็นระบบ Windows วันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมในคลิปได้เลย ก็สวัสดีนะครับ ผมพิชจาก ipitch Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคคลิปนี้นะครับก็มีเพื่อนๆ request นะครับว่าขอให้ทำในระบบ Windows นิดนึงนะครับ ก็คือผมได้ทำคลิปเป็นของการขุด Ergo Coin นะครับ โดยที่ตัวเว็บ Flypool นะครับของเครือเดียวคือเครือเดียวกับ Ethermine พวกนี้นะครับเขาตั้ง pool ใหม่นะครับเป็น pool ขุด Ergo นะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังเรียกแขกเนาะก็คือ ค่า fee เป็นศูนย์นะครับตอนนี้เนี่ยค่าธรรมเนียมเป็นศูนย์เลยนะครับแล้วก็ตัดจ่าย ศูนย์จุดหนึ่ง Ergo นะครับซึ่งมันน้อยมากๆเลยเนาะก็คือตีว่าประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทก็ตัดจ่ายแล้วนะครับทีนี้ก็มีคน request ว่าขอทำเป็นระบบ Windows นะครับวันนี้ผมเองก็เลยมาทำ Windows ให้ดูแล้วกันนะครับก็ไปดูกันเลย โอเค อันนี้นะครับขั้นแรกเลยนะเราก็ต้องมีตัวกระเป๋าก่อนนะครับก็แนะนำเป็นตัว CoinEX นะครับ CoinEX อันนี้นะครับก็เพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดยังไม่มี Account นะครับก็ จิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมทิ้ง referral code ไว้ให้นะครับทีนี้ก็ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ แป๊บนึงนะครับขอล็อกอินแป๊บหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ มันจะมี real time โอ ที พี เนาะอ่า ทั้งอีเมลทั้งตัว มือถือนะให้ทำให้ทำเป็น Mobile Binding ด้วยนะครับมันจะได้ถอนเงินได้นะอืม เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเก่าก็ได้นะครับทีนี้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะอันนี้นะทีนี้มาชี้ที่ Asset นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็กดไปที่ Deposit นะครับ มันก็จะถามว่า Deposit ไล่นะอ่ะเราก็เลือกเป็น Ergo นะครับ Ergo คลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะมีตัวเลข address นะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เลข address เราอยู่ไหน This asset available deposit โอเค อ่ะ เนี่ยนะ หาไม่เจอเมื่อกี้ อ่ะ เนี่ยนะ copy เลขเลขอันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยเลขเก้านะครับ พอเราได้เลขมาแล้วเนาะ เราก็ ให้มาเซตที่ตัวโปรแกรมขุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวหยุด nicehash ไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะเป็นคอม เอ่อคอมบ้านแล้วกันเนาะ มันก็จะมีการ์ดจอตัวเดียวนะครับ ก็คือ สามศูนย์หกศูนย์ ตัว non แอล เอช อาร์ นะครับ โอเค ทีนี้นะ ก็ให้เข้ามาที่ตัว โปรแกรมนะครับ ให้เราไปโหลดก่อนนะครับ ก็โหลดเป็น t-rex miner มาก็ได้นะครับ ก็ไปโหลดตัวล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ t-rex miner นะครับ กดอันนี้นะ เข้า GitHub นะครับ แล้วก็ไปโหลดมาเลย โหลดตัว zip อันนี้นะครับ โหลดเสร็จนะครับ ก็แตกไฟล์นะครับ เอ๊ะเหมือนโหลดมาแล้วเลย โอเคครับ extract มันออกมานะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะได้ตัวโปรแกรมที่เอาไว้ขุดแล้วนะครับ เฮ้ย เครื่องแฮงปะเนี่ย นั่นไง <laughs> นั่นไง <laughs> โอเค อินเทอร์เน็ตอาจจะอืดๆนะครับ อันนี้รีโมทด้วยโปรแกรม Google Remote Desktop นะครับ เออวันก่อนมีเพื่อนเพื่อนๆนะถามมาว่าผมใช้โปรแกรมอะไรในการรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปออกมาให้ดูนะครับว่า เออไอตัว Google เนี่ยที่ผมใช้อยู่มันใช้งานไม่ได้ยากนะ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกทีหนึ่ง ทีนี้นะครับเข้ามาในโฟลเดอร์นะครับ เราก็จะเห็นนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เนาะมันจะขึ้นมาหมดเลยเนาะ Ergo to Miner Ergo Hero Nano Pool Woolly Pulley นะครับ ให้หาคำพวกนี้นะครับ แล้วกด อ่าผมเอาที่ to miner เนาะ กด edit มันนะครับ คลิกขวา edit นะครับ มันก็จะมีชุดคำสั่งของมันอยู่แล้วนะ ทีนี้ ให้เราเปลี่ยนแค่ตัว pool ตรงนี้เองนะ เข้าไปในหน้าเว็บ Ethermine ก่อนนะ Ethermine เลยก็ได้นะ อ่าเรา หรือ Flypool อ่า เรากด Flypool ไปก่อนนะครับ คลิกลิงก์อะไรก็ได้ของ Flypool เขานะ แล้วก็มันจะมี Ergo อยู่ด้านบนตรงนี้นะ คลิก Ergo ไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Start Mining นะครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาตรงนี้นะ ให้เรา Copy ตรงนี้นะ อุ้ย กดผิดนะครับ โทษที คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็โยกกลับมาที่ โอ้ยโทษทีครับ คลิกผิดคลิกถูกเลย อ่ะ ตัวนี้นะ กดวางลงไป เนี่ย ลบ O เปลี่ยนเป็น stratum ลบ ergo flypool org นะครับ ทีนี้ลบ u ก็แก้ด้วยนะ ลบ u ก็คือไอตัว address อันที่เราไปเปิดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะ ของ CoinEX นะครับ นี่นะ ใน exchange CoinEX นะ ergo อันนี้นะครับ แล้วก็โยกกลับมา เดี๋ยวนะ โอเค พอเป็นสองระบบมันจะงงๆนิดนึงนะ <laughs> อันเนี้ยนะ เรียบร้อย ทีนี้ตั้งชื่อเครื่องนะครับ ตั้งชื่อเครื่องอันนี้ผมขอตั้งว่าเป็น พี ซี Home อืม เรียบร้อย แค่นี้เองนะ กดเซฟได้เลย ไฟล์ เซฟ อ่ะ กดปิดไปเลยนะครับ หรือจะไปตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะ อ่ะ ผมตั้งชื่อใหม่เลย to miner ไม่เอาแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น อ๋อ Flypool นะครับ เรียบร้อย แล้วก็กดรันได้เลยนะ เดี๋ยวปิด อันนี้ nicehash ปิดอยู่แล้ว โอเค ก็เปิดเลย ลองรันดูก่อนนะว่ารันได้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้นี่ไง ไม่ได้เพราะอะไร อ๋อ เพราะผมลืมไงนะ ขอโทษด้วยจริงๆเพื่อน เนี่ยนะ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ เอาใหม่นะ เรายังไม่ได้ใส่พอร์ตเลยนะ เนี่ยนะ กด ใส่ colon แล้วก็ตามด้วย สาม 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 ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วเซฟใหม่นะ โอเค อ่ะ เปิดใหม่ ติดเถอะ เรียบร้อย อันนี้นะ connect ได้นะ ไม่ขึ้นตัวแดงแล้วนะครับ อืม ก็ run กันได้เลยเนาะ อันนี้นี่ผม overclock ไงอยู่เนี่ย เออ ไม่แน่ใจว่า overclock ยังไงอยู่นะ น่าจะเป็น overclock เป็นของ Ethereum อยู่นะครับ เนี่ยครับ มันก็ค่อยๆ run เนาะ อ่ะผมก็เปิด เอ็ม เอส ไอ แล้วกันเนาะ เอ็ม เอส ไอ Afterburner อ่ะ มาจูนกันนิดนึง โอเค จอใหญ่มากวันนี้ อ้าว hang เลย hang ไหม <laughs> โอเค ไม่ hang นะครับ hang หรือเปล่า โอ บี เอส ยังเปิดอยู่ โอเค <laughs> โทษทีนะ คุกคักนิดนึง เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะที่ผมจูนอยู่ก็คือ Memory Clock เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ไฟเนี่ยเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะ อาจจะต้องเพิ่มไฟนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีนึงเนาะว่ามันวิ่งไหวไหมนะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ได้มั้งอืม เดี๋ยวรอดูนะว่า T-rex miner มันขุดไปได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะ ระหว่างรอนะ เดี๋ยวก็ไปเช็คแรงขุดนะครับ ในตัวหน้าเว็บเนาะ คือ ก็เข้าไปหน้าเว็บอันนี้เลยแหละนะ ergo dot flypool นะครับ ใส่ address ลงไปนะครับ Ctrl V กด search นะครับ อันนี้ก็เป็น Ergo ที่ผม เซตขุดไว้เมื่อวานเนาะ อ่ะ มันก็วิ่งหนึ่งกิกะเฮิรตซ์นะครับ เครื่องนั้นเนาะ เนี่ยก็ ก็คือปิดปิดเปิดเปิดนะ พอดีไฟไม่ค่อยพอ <laughs> ก็เปิดมาก็มันก็วิ่งดีนะ เนี่ยนะ อ่ะ แล้วก็ตัว hash rate เนาะ คือ hash rate เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรอให้มันขึ้นให้มันเต็มก่อนนะ ให้ครบวันก่อนแล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะ เน็ตผมไม่ค่อยดีนะวันนี้นะ เอาอีกละ เช้าๆนี่จะมีอาการอย่างนี้ตลอดเลย อ่ะ มาละ เนี่ยครับ ก็คือเขา estimate ว่าผมจะขุดได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ergo เฮ้ย ก็ไม่ ไม่ ไม่ธรรมดานะ เนี่ยนะ แรงก็คือหนึ่งกิกะเฮิรตซ์เลยนะครับ เอาเรามาคลิกเปลี่ยนดูนะ อืออือเครื่องอืดมาก อืมก็ เนี่ยนะขุดไปแล้วมันมี gap หยุดไปค่อนข้างนานเนาะช่วงนี้นะ ก็ <laughs> อาจจะ หายไปเยอะนะครับก็อาจจะวิ่งอยู่ประมาณสักสามสิบดอลลาร์หรืออะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ไม่เร็วนะครับไม่เร็วสามสิบดอลลาร์ก็ตีว่าพันบาทใกล้เคียงนี้นะหนึ่งกิกะแฮตเนี่ยก็ขุดได้น่าจะประมาณสักเก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบนะถ้าวันนี้นะวันที่อัดคลิปเนี่ยก็คือ วันที่ เอ่อสิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดเดือนเก้าเนี่ยขุด Ergo เนี่ยคุ้มกว่าขุด Ethereum นะช่วงนี้นะ Ethereum มันทุบหนักนะ Ergo นี้ คนมันก็หนีกันไปหนีกันมาเนาะ Ergo ก็ดูแล้ว profit ดีนะครับช่วงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าจอนี้นะ โอเคเนี่ยแรงขึ้นมาเก้าสิบสองนะครับอาจจะจูนยังไม่ค่อยดีนะครับก็ประมาณนี้แหละเนาะแรงขุดก็ได้ใกล้ได้สักหนึ่งร้อยยี่สิบแหละนะตัวนี้มันเป็นการ์ด non แอล เอช อาร์ เนาะ ใกล้เคียงนี้นะครับอาจจะจูนไฟปรับอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าก็ลองไปจูนๆกันดูนะอันนี้ผมแค่มา test ขุดให้ดูนะครับ ว่าเนี่ยขุดอย่างเงี้ยใส่คีย์คำสั่งเงี้ยมันขุดได้แน่นอนนะครับอย่าลืมใส่พอร์ตกันนะเมื่อกี้ผมลืมใส่ไปก็ขุดไม่ได้เนาะ โอเคแล้วก็เราก็แล <laughs> พูดมัวไปหมดแล้วแล้วเราก็รอให้เครื่องเนี่ยมันปรากฏขึ้นในตัวหน้าเว็บ Flypool Ergo อันนี้นะครับอ่าถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เราค่อยมา set payout นะครับ ของผมเองเนี่ย set payout อยู่อ่าอยู่ที่หนึ่ง Ergo นะวันหนึ่งมันก็จ่ายรอบหนึ่งประมาณนี้เนาะ ค้างไปละ ค้างยัง โอเค เนี่ยนะกดไปตรง setting นะครับแล้วก็ payout เนี่ย ผมเซตเป็นหนึ่งนะครับ ก็ไปหา public ไอ พี นะครับเอออ่ะถ้าใครใช้ Windows นะ public ไอ พี นะครับก็พิมพ์ว่า what is my ไอ พี address นะครับใน Google นี่เลยนะครับมันก็จะโชว์ ไอ พี address นะครับอันนี้นะอ่า public ไอ พี เราก็จะเป็นอันนี้ไปเลยอ่ะประมาณนี้เนาะหรือถ้าใครเปิดไม่ได้เนาะก็ เอ่อใช้วิธีอันนี้นะครับ speedtest dot net นะครับบางทีเนี่ยมันเป็น ไอ พี วี หก นะครับให้เราเข้าเนี่ย speedtest dot net นะครับ <laughs> มันจะมีเลขตรงนี้ขึ้นมานะนี่แหละตัวนี้เนี่ยก็มันก็จะโชว์คิดว่าน่าจะเอาตัวนี้เนี่ยมาเติมใน Ethermine ได้เลยนะสำหรับใครที่ใช้ ไอ พี วี หก นะครับวิธีนี้ก็ดูแล้วก็ง่ายเหมือนกันเนาะ ในระบบ Windows นะอ่ะโอเคประมาณนี้เลยนะ น่าจะครบละ หวังว่าจะขุดกันได้นะครับอันนี้ผมปิดไปก่อนแล้วกันเนาะ ไปขุด NiceHash เหมือนเดิม <laughs> โอเคบึนบึนอ่า NiceHash ก็ไปขุดอะไรเนี่ย Ethereum นะ ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาเป็นแนวทางสำหรับสาย Windows นะครับ ใครอยากจะไปขุด Ergo นะ ผ่านทาง Flypool นะครับ ก็ทำตามคลิปได้เลย อย่าลืมนะ คือผมเองในคลิปผมก็ลืมไปเนาะว่าลืมใส่พวกพอร์ตพวกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องไปทำการแก้พอร์ตมาด้วยนะครับ ก็คือใส่ colon ตามด้วย สาม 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 ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ save อ่า save ตัว command อันนี้นะครับ แล้วก็ กด run ชิวๆนะ สบายๆ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท้ายคลิปฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ก็ขายพวกแท่นเหล็กอ่าพาสบู่นะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็ใครอุดหนุนก็ขอบคุณล่วงหน้า ขอให้เหรียญขึ้น จุ๊บจุ๊บ <laughs> โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม